สวัสดีค่ะ ช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสองวันนี้กุ๊กกิ๊กมากับ Honda Civic 1.8e ปี 2020 ไมล์แค่ 80,000 น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาดูโดยรวมรอบคันเช่นเคย แล้วก็จะพาเดินนิดหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้มีโชว์รถอะไรอยู่บ้างที่ด้านหน้าเพชรเกษม 77 หรือในฟอร์ดนะคะ เข้ามาก็คือที่เดียวกันนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามา นี้ขอเปิดฝากระโปรงไว้เลยนะคะ แบบจะไปแบบรวดเร็วหน่อยเพราะว่าสำหรับ Honda Civic เนี่ยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแล้วน้องก็รีวิวบ่อยมากๆ เพียงแค่คันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ก็เลยอยากเอามานำเสนอ เพราะว่าราคาดีเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดไม่มี VAT เพิ่มนะคะ ก่อนอื่นจะเดินรอบคันพาดูฝากระโปรงด้านหน้ากันไปก่อนเลยดูห้องเครื่องดูเครื่องยนต์ก่อนนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาค่ะ ฝาเดิมทุกอย่างเดิมอ่ะก็โครงสร้างเดิมอย่างที่น้องแจ้งไปเพราะหนูจะคัดให้ก่อนขายแค่ A กับ B เท่านั้นนะคะพี่ๆขาเพราะว่าถ้ารถเกรด C คือมีชนราคาจะหล่นลงไปแต่ว่าชนตรงไหนจะแจ้งลูกค้าขอคนรับได้นะคะ ก็คือแจ้งสภาพโดยรวมไปหมดเลยคันนี้มีทำหนูว่าทำสีฝากระโปรงมา1ครั้งนะคะ เพราะว่าหนูดูตรงนี้ทุกวันน่ะจะรู้เลยคันไหนขายไม่ขายแต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะคะ เพราะว่าใช้อันเดิม โอเค ขอคนรับได้เนาะ แจ้งราคาไปแล้ว 549,000 บาท แล้วก็ไมล์ 80,000 นะคะ ส่วนอื่นก็มีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ารถของเรายังไม่ได้ปรับเก็บปรับรายละเอียดนะคะ ก่อนรับรถหนูจะทำปรับสภาพให้พร้อมสปาให้นะคะ ให้เห็นไปเลย ไม่มีปกปิดหมกเม็ดนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย พี่ๆไม่ชอบสีบรอนซ์ลองเช็คสีขาว สีดำที่กุ๊กกิ๊กได้นะ แต่ว่าซีวิกสีดำไม่เห็นไม่มี สีขาวยังพอมีอยู่นะคะ โครงสร้างมั่นใจ ว่าเดิมไม่ชนหนักแน่นอนค่ะ มี inspector ตรวจได้นะคะหรืออยากได้ไฟล์ประวัติต่างๆ เช็คหนูได้ช่วงนี้มีคนฝากขายรถนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่น้องจะพยายามไม่ค่อยรีวิวคันนั้นนะ จะรีวิวแค่รถของไทย VP Corporation เท่านั้นก็คือบริษัทหนู เพราะว่ามันทำให้หนูรู้ประวัติรถค่ะ อย่างเงี้ยของไทย VP นะคะลำดับที่2 เพราะว่าลำดับแรกเป็น ธนาคาร leasing ค่ะ คันนี้ซื้อไฟแนนซ์มานะคะ แต่ว่าออกป้ายแดง อ่ะเบาะหนังเดิมๆสเปคโรงงานไม่ขาดเลยสวย ไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่าออปชั่นก็รู้ๆกันนะ ไม่หนังสิหนังไม่เดิมโรงงานค่ะ เพราะว่า มันหุ้ม ถ้าถอดออกเบาะจะใหม่มากๆเลยด้านในเป็นผ้าค่ะพี่ๆ แนะนำให้ใช้นะ เพราะว่ามันได้เรื่องความสะอาดแล้วก็เก็บ แบบพวกเลือกแบบโดนน้ำโดนอะไรมันเช็ดง่ายอ่ะแล้วก็จะได้เบาะข้างในที่ใหม่ด้วยเอาหุ้มไว้อย่างนี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ขาดเลยนะ โดยรวมที่แจ้งไปก็มีสะเก็ดหินบ้างร่องรอยจากการใช้งานหนูว่าเรื่องปกติมากๆเลยค่ะพี่ๆแผลฉีกใหญ่ๆไม่มีนะคะ มีกล้องมองหลัง แต่ไม่มีเซ็นเซอร์สำหรับ 1.8e ก็จะได้ท้ายกว้างแบบนี้สไตล์ Civic อยู่แล้วค่ะ เป็นรถที่น่าใช้นะ เครื่อง 1.8 คือแบบแรงอะ่ะโหชอบ 1.8 ท้ายเดิม ฝากระโปรงเดิม อ่ะ ท้ายไม่มีแกะนะคะ โฟกัสไหม ท้ายไม่มีแกะ โอเค เกรด B ค่ะ เพราะว่าตก B เพราะว่าฝากระโปรงมีทำสีไปแล้วนะคะ เท่านั้นเองนะ ถ้าอยากได้ไฟล์ประวัติก็แจ้งกุ๊กกิ๊กได้ หนูแจ้งแบบตรงไปตรงมาเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันบ้างดีกว่าว่าตอนนี้หนูมีโชว์รถอะไรอยู่บ้าง เขากำลังจะปรับเปลี่ยนเอารถมาให้อีกประมาณสัก น่าจะ7คันนะเพราะเอากลับไป7คันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากฝั่งนู้นมาเลยนะ โอเค เห็นที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าหน้าตาด้านหน้าเนี่ยก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปจัด10 วัน 15 วันเราก็เปลี่ยนละหน้าร้านทีนึงนะคะ ก็เหมือนจัดหน้าร้านนั่นแหละ แต่คันนี้ยังอยู่เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 ค่ะเผื่อใครตามหานะคะ อยากเล่นเครื่อง 3,000 ทักมามีหลายคันแต่เป็นสีบรอนซ์นะคะพี่ๆคอร์สมีหลายคันนะ มีทั้ง 1.8 แล้วก็ที่เป็นไฮบริดส่วนคันนี้เป็นไฮบริดค่ะ เอาติดก็เริ่มเข้าแล้วมีทั้ง 1.8 แล้วก็เห็นมีตัวสปอร์ตเข้ามาด้วยนะคะ ตัว GR Sport มีคันเดียว ส่วนคันนี้หนูรีวิวไปให้แล้วเป็น Camry Hybrid Premium นะคะเผื่อใครสนใจอยากได้รายละเอียด ทักหากุ๊กกิ๊กนะ ราคาปรับลง 20,000 ด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้เป็น Honda Accord ก็เหมือนลงช่องไปแล้วนะ Accord ก็มีให้เลือกหลายคันทั้งไฮบริดนะคะ อยากได้รายละเอียดคันไหนทักมาส่วนใหญ่ต้องแจ้งหนูไม่มีรถปีลึกนะคะ เริ่มต่ำสุดปี 18 แต่แล้วแต่รุ่นแต่คันนะ ส่วนคันนี้เป็น City ค่ะ Hilux Revo 1 2.4 High คันนี้ยังไม่ได้ลงช่องให้ แล้วก็คือฮอตมาก หนูมีแบบหลังกระบะเปล่าพร้อม liner หรือชอบกระบะที่มาพร้อม Carryboy เสมอเก๋งแบบนี้พี่ๆขาเลือกได้เลย เลือกได้เลย Carryboy ทรงนี้ขายดีมาก ถ้าชอบรถคันนี้ไม่ชอบ Carryboy หนูถอดให้ได้แจ้งเสมอนะคะ แล้วหนูคืน Carryboy ให้ด้วย สนใจรายละเอียดทักมานะคะ ต่อมาจะเป็นรถ7ที่นั่งและก็รวมไซส์ครอบครัวไว้ คันนี้เป็น Isuzu Mu X Fortuner คันนี้เดี๋ยวจะรีวิวลงช่องให้ ไมล์แอบเยอะค่ะ ไมล์ที่120,000ขอคนรับได้นะคะ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้วงไว้ให้แล้ว ก็คือ นี่ แต่มันไม่ฉีกนะ เหมือนมันครูดเหรอ ให้เห็นสภาพกันไปเลย ไม่โกหกไม่จกตา แล้วก็มีเข้ามาใหม่ค่ะ เป็น Alphard คันนี้ปี 19 ค่ะ ไฮบริดนะ ไฮบริดปี 19 ข้างในเป็นเบาะ VIP MU-X มีหลายคันค่ะ สีบรอนซ์ก็มี คันนี้สีขาว มี Ultimate เหมือนหนูลงช่องไปแล้วนะ ถ้าอยากได้รายละเอียดก็ทักมาค่ะ นี่คันนี้ปี 18 ไล่4x4 เป็นรถฝากขายนะ พี่ๆ บริษัทในเครือของเรานะคะ แต่ว่าอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมทักหาหนูได้ แล้วก็กระบะแคบมีอยู่นะ ยังมีอยู่นะคะ เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ออโต้ไม่มีนะคะพี่ๆ ช่องด้วยนะคะ ที่พาเดินดูอยากให้น้ รีวิวคันไหนรุ่นไหนเป็นพิเศษ แจ้งเม้นได้หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 0824131991 ค่ะ คันไหนยังไงน้องแจ้งตามตรงขอคนรับสภาพได้เนาะเพราะว่ารถมือสองมันคือตามสภาพนะคะ แล้วก็คือ มันคือเนื้อคู่อ่ะ มันคือรถเนื้อคู่ มันต้องชอบต้องใช่ บางทีแม้กระทั่งเปิดเข้ามากลิ่นก็ต้องได้นะ อันนี้น้องเชื่อมากๆนะคะ เอาเป็นว่าอยากดูรถตัวจริงเข้ามาดูได้ที่เพชรเกษม 77 ค่ะ รับรองว่าน้องจะรายงานแบบตรงไปตรงมานะคะ คุณพี่จะได้รถที่ดีๆไว้ใช้แน่นอนค่ะ โอเค ฝากช่องด้วยค่ะ รถมือสองสวยๆคุณภาพดี นาทีนี้ต้องที่จริงใจ VP ยูคาเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า อยากดูรุ่นไหนก็เม้น หรือว่าถ้าไม่เม้นเดี๋ยวหนูจัดให้เอง <laughs> โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ